สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้จะมานำเสนอในหัวข้อที่ว่า พอร์ตเล็ก VS พอร์ตใหญ่นะครับ ก็มาดูข้อดีข้อเสียของพอร์ตเล็กกับพอร์ตใหญ่กันนะครับ ว่าแต่ละพอร์ตเนี่ยนะครับมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็พอร์ตเล็กเนี่ยเหมาะกับใคร แล้วก็พอร์ตใหญ่เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ แล้วก็วิธีการทำให้เราเนี่ยสามารถปั้นพอร์ตไปสู่ในจุดที่เป็นพอร์ตใหญ่ในที่สุดได้อย่างไรนะครับ เราต้องการเก็บเงินเท่าไหร่นะครับ ถึงจะไปสู่ในจุดที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตได้ในการเทรด แล้วก็ตัวช่วยอะไรที่สามารถทำให้พอร์ตเราใหญ่ขึ้นได้นั่นเองนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูนะครับ พอร์ตเล็กกับพอร์ตใหญ่นะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ พอร์ตเล็กเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นง่ายนะครับ เริ่มต้นง่ายนะครับ คือมีเงินไม่กี่บาทก็สามารถเริ่มต้นในการเทรดได้แล้วนะครับ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสน เนี่ยก็สามารถเทรดได้แล้วนะครับ ก็สามารถเข้ามาเทรดได้ง่ายนะครับ คือเก็บเงินไม่ไม่เท่าไหร่ก็สามารถก็เริ่มในการเทรดได้แล้ว แล้วก็ไม่กระทบต่อชีวิตมากในกรณีที่พอร์ตเราแตกนะครับ คือแบบถ้าพอร์ตแตกแล้วเนี่ยนะครับ สมมุติเราเทรดเสียเนี่ยก็จะไม่กระทบต่อชีวิตมากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของพอร์ตเล็ก ส่วนพอร์ตใหญ่เนี่ยข้อดีคือมันกระจายความเสี่ยงได้ดีกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะว่าพอร์ตใหญ่เนี่ยนะครับสามารถแบ่งไม้ในการเทรดได้นะครับ หรือว่าซอยไม้ในการเทรดได้นะครับ คือเราสามารถกระจายความเสี่ยงได้ดี หรือว่าจะกระจายการลงทุนได้ไปลงทุนหุ้นทองคำน้ำมัน forex อะไรก็แล้วแต่คริปโตเนี่ยก็กระจายไปหลายๆสินทรัพย์ได้ทำให้ความเสี่ยงมันก็ลดน้อยลง แล้วก็การสร้างกำไรเนี่ยมันได้มากกว่านะครับในแง่ถ้าผลตอบแทนการเทรดเท่ากันนะครับ อย่างเช่นพอร์ตเล็กเนี่ยมูลค่าแสนหนึ่งใช่ไหมเทรด สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งหมื่น แต่ว่าถ้าพอร์ตใหญ่เนี่ยสิบล้านเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ หนึ่งล้าน หนึ่งแสนกับหนึ่ง หนึ่งหมื่นกับหนึ่งล้านเนี่ยต่างกันเอ่อค่อนข้างแบบเยอะในการใช้ชีวิตถ้าคำนวณเป็นตัวเงินนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของพอร์ตใหญ่ แล้วก็จะมีข้อดีแบบถ้าเราพอร์ตใหญ่เราก็อาจจะได้ต้นทุนการเทรดที่ถูกลงนะครับ ค่าคอมมิชชั่นที่ถูกลงเนี่ยก็เป็นข้อดีเพิ่มเติมสำหรับในกรณีที่เราพอร์ตใหญ่นะครับ ดังนั้นเนี่ยพอร์ตเล็กเนี่ยจะเหมาะสำหรับกับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ หรือว่าเอ่อเอามาทดลองกลยุทธ์ใหม่ๆในการเทรด หรือว่าเป็นคนที่มีเงินทุนจำกัด อันเนี้ยพอร์ตเล็กก็จะเหมาะกับคนกลุ่มนี้นะครับ ส่วนพอร์ตใหญ่เนี่ยจะเหมาะกับเทรดเดอร์ที่ต้องการรายได้แบบจริงจังในการเทรดนะครับ รายได้แบบจริงจังในการเทรด คือจะหล่อเลี้ยงชีวิตด้วยการเทรดเนี่ย มันก็ต้องเป็นพอร์ตใหญ่นั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูนะครับ เอ่อ เปรียบเทียบผลตอบแทนสำหรับพอร์ตเล็กกับพอร์ตใหญ่ สมมุติพอร์ต หนึ่งล้านบาทกับพอร์ต สิบล้านบาท สมมุติเทรดเดอร์สองคนนะครับเทรดเดอร์สองคน เอ่อ skill การเทรดเท่ากันนะครับเอ่อมีความสามารถในการเทรดเท่ากันคือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับแต่มูลค่าพอร์ตไม่เท่ากัน เทรดเดอร์คนแรกเนี่ยจะได้ กำไรจากปีนั้นเนี่ย หนึ่งแสนบาท กับเทรดเดอร์คนที่สองตัวคนที่พอร์ตใหญ่กว่าจะได้ หนึ่งล้านบาท จาก พอร์ตสิบล้าน สิบเปอร์เซ็นต์ จากพอร์ตสิบล้านก็คือหนึ่งล้านบาทนะครับ จะเห็นว่า หนึ่งแสน กับหนึ่งล้าน ต่างกันนะ ต่างกัน เก้าแสน บาทเลยนะ คนที่มีพอร์ตหนึ่งล้านเนี่ยนะครับได้ หนึ่งแสน ใช่ไหม มันตกเฉลี่ยเดือนละประมาณ แปดพันสามร้อย เดือนละ แปดพันสามร้อย เนี่ย ยังไม่พอหล่อเลี้ยงชีวิต นะครับในการใช้จ่ายรายเดือน แต่หนึ่งล้านแต่เมื่อได้หนึ่งล้านเนี่ยหนึ่งล้านเนี่ย ต่อปีนะ อย่างเงี้ยพอที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตในแต่ละเดือน มันตกเฉลี่ยประมาณเดือนละ แปดหมื่น แปดหมื่นสามพัน ใช่ไหม แปดหมื่นสามพัน เนี่ยโอ้โหสามารถใช้ชีวิตต่อเดือนได้สบายเลยนะแล้วก็มีเงินเก็บด้วยซ้ำ นะครับ ดังนั้นเนี่ยคนที่ พอร์ตใหญ่กว่าเนี่ย จะได้เปรียบในเรื่องนี้ นะครับ ดังนั้นเนี่ย เทรดเดอร์ นะครับเป้าหมายของเทรดเดอร์คือการต้องปั้นพอร์ตให้ให้ใหญ่ เพื่อที่จะได้สร้าง สร้าง ตัวเงิน กำไรที่เป็นกำไรเนี่ย ให้มันหล่อเลี้ยงชีวิตได้นะครับ แล้วก็ถ้าเราพอร์ตใหญ่เนี่ย บางทีนะ บางทีนะเราไม่ต้องเก่งก็ได้เราไม่ต้องเก่งก็ได้ เราไม่ต้องเทรดเก่งก็ได้เราเทรดแค่กำไรปีละห้าเปอร์เนี่ย ก็สามารถ ชนะจำนวนเงินนะชนะคนที่พอร์ตเล็กที่กำไรปีละ ยี่สิบถึงสามสิบ เปอร์ ห้าสิบ เปอร์เลยก็ได้นะเพราะว่า พอร์ตเราใหญ่ไงพอร์ตเราใหญ่เราเราเปิดความเสี่ยงไม่ต้องเยอะก็ได้ห้าเปอร์เราก็ได้เป็นเป็นแสนเป็นล้านแล้วนะครับในแง่ถ้าเทียบกันในแง่ตัวเงินนะนะครับ อืมดังนั้นเนี่ย พอร์ตใหญ่มันได้เปรียบในเรื่องนี้นะครับ ส่วนพอร์ตเล็กเนี่ยโอ้โหลำบากนะครับคือแบบต้องต้องแบบสร้างผลตอบแทนอีกแล้วก็แบบต้องปั้นพอร์ตขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ควร ทำให้ พอร์ตเราโตขึ้นเรื่อยๆนะครับเรามาดูนะครับ หากต้องการเทรดเงินเดือนจากการเทรดเนี่ยเดือนละ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทเนี่ยมันพอหล่อเลี้ยงชีวิตใน ในในการใช้ชีวิตของเราได้ใช่ไหมนะครับผมก็เอาตัวเลขตั้งไว้เล่นๆนะว่า สามหมื่น บาทเนี่ยแหละสามารถใช้ชีวิตได้แล้วนะครับ ไม่มากไม่น้อยเกินจนเกินไปนะครับประมาณนี้นะครับจริงๆแต่ละคนก็เงื่อนไขต่างกันกันออกไปใช่ไหมนะครับแต่ว่าเอาเอาเป็นตัวเลขกลมๆมามาดูมาคิดเล่นๆกันนะครับ ถ้า สามหมื่น บาทเนี่ยต้องการรายได้จากการเทรด สามหมื่น บาทเนี่ยต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่ก็คือ เอ่อเดือนละ สามหมื่น ตกปีปีหนึ่งสิบสอง เดือนนะก็ก็เท่ากับ สามแสนหกหมื่น ใช่ไหม สามแสนหกหมื่น บาทต่อปี สมมุตินะสมมุติเราเทรดได้กำไรปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนที่เทรดเดอร์เป็นเทรดเดอร์ที่โอเคโอเคในระดับหนึ่งได้กำไรปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าเก่งนะถือว่าเก่งนะนะครับ ก็ดังนั้นเนี่ยจะต้องมีเงินทุนอยู่ที่สามล้านหกแสน บาท ต้องมีเงินทุนสามล้านหกแสนบาท ถึงจะได้กำไรปีละ สามแสนหก เพื่อได้เงินเดือนละ สามหมื่น นะครับ การที่จะมีเงินสามล้านหกแสนบาทได้เนี่ย นะครับ เรา ต้องเก็บเงิน นะครับ อันนี้เป็นตารางการเก็บเงิน นะครับ ว่าต้องเก็บเดือนละเท่าไหร่ และใช้เวลากี่ปีถึงจะได้สามล้านหกใช่ไหม ถ้าหนึ่งปีก็เดือนละ สามแสน โอ้ อันนี้ก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมแบบ มัน มันเป็นไปไม่ได้สำหรับบางคน แต่ว่า สำหรับ โอ้ หลายๆคนเนี่ยเป็นไปได้ยาก นะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในสองปี นี่ก็ยาก ไม่ มัน มัน มันเวอร์เกินอ่ะ เงิน เงินมันเวอร์เกินอ่ะนะครับ ก็ เอ่อ ถ้าแบบ เอ่อ เจ็ดหมื่นห้าพัน ในสี่ปีก็ยังสูงอยู่ใช่ไหม หกหมื่น ในห้าปีก็ยังสูงอยู่ ห้าหมื่น ในหกปีก็ อันนี้ก็เริ่มแบบ ก็ยังสูงอยู่อ่ะ สี่หมื่นสองพัน ในเจ็ดปีก็ยังสูงอยู่อ่ะ ก็ยังยากอยู่อ่ะนะครับ เพื่อจะได้เก็บเงินปั้นพอร์ตให้ได้ สามล้านหกนะ อันนี้ อันนี้พูดถึงการเก็บเงินอย่างเดียวนะ ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบ บางคนมันได้ return จากการเทรดด้วยไง แต่อันนี้พูดถึงการเก็บเงิน เติมเงินเข้าไป เติมเงินเข้าไปนะครับ เดือนละประมาณเท่านี้ ก็ยังสูงอยู่ อ่า เดี๋ยวเรามีวิธีช่วย เดี๋ยวเรามีวิธีช่วยนะครับ วิธีทำให้พอร์ตใหญ่ขึ้นนะครับ มีตัวช่วยอยู่สองวิธีนะครับ คือบัญชี Margin กับการใช้ leverage อ่า นะครับ การใช้บัญชี Margin เนี่ยนะครับ อย่างแรกนะครับ เรามาดูบัญชี บัญชี Margin กันก่อน บัญชี Margin เนี่ยจะทำให้มูลค่าพอร์ตของเราอ่ะ เพิ่มขึ้นสองเท่า ในการเทรดหุ้นนะ นะ เพิ่มขึ้นสองเท่า จากมูลค่าพอร์ตที่ต้องการ สามล้านหก ใช่ไหม เราเพียงแค่ฝากเงิน หนึ่งล้านแปดแสน คือครึ่งหนึ่ง ก็สามารถเทรดพอร์ตมูลค่า สามล้านหก ได้แล้ว อ่า นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็ เพียงแค่เก็บเงินให้ได้ หนึ่งล้านแปดแสน นะครับ เพื่อที่จะได้มูลค่า พอร์ตในการเทรด สามล้านหก นะครับ อ่ะ อย่างเงี้ย มันพอเป็นไปได้ไหม อ่ะ มันพอ มัน มัน มันฟังแล้วมันง่ายขึ้นไหมนะครับ การเก็บเงินให้ได้ หนึ่งล้านแปดแสน เนี่ย เดือนละแสนห้า หนึ่งปี เจ็ดหมื่นห้า สองปี เดือนละห้าหมื่นสามปี นะครับ เดือนละ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สี่ปี เดือนละ สามหมื่นห้า ปี เดือนละ สองหมื่นห้าพัน หกปี เดือนละ สองหมื่นหนึ่งพัน เจ็ดปี อืม พอพอฟังฟังแล้วมันเป็นไปได้ไหมอ่า แบบนะ บางคนเงินเดือนผมเออเงินเดือนแต่ละคนมันเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันมันมีความเป็นไปได้มากขึ้น มันมีความเป็นไปได้มากขึ้น สูงขึ้นเยอะเลยนะครับ คือเก็บไม่ต้องไม่ต้องเยอะแล้วลดลงสองเท่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอ่อมีพอร์ตการเทรดมูลค่าสาม สามล้านหกได้ใช่ไหมนะครับ เนี่ยมันก็ทำให้บัญชี Margin เนี่ยช่วยเพิ่มมูลค่าพอร์ตการเทรดของเราได้มากขึ้นนะครับ ดีนะ ดีมากนะ ถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีนะครับ อีกวิธีหนึ่ง leverage leverage จริงๆ leverage เนี่ยมันมีในพวก forex นะครับ ใช่ไหม แต่หุ้นก็มีนะ หุ้นก็มีใน ที เอฟ เอ็กซ์ นะครับ Single Stock Future นะครับ สมมุตินะครับเราต้องการซื้อหุ้น Advance ที่ราคา สองร้อย สองร้อยแปดสิบ บาทจำนวน หนึ่งพัน หุ้น เราต้องมีเราต้องใช้เงินถึง สองแสนแปดหมื่น บาท ในการไปซื้อใช่ไหม ถ้าใช้บัญชี Margin เนี่ย ก็ใช้แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท ก็ยังสูงอยู่ แต่ถ้าเราไปเล่นใน Single Stock Future เนี่ย เราวาง Margin เพียง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ คือตัวคูณดัชนีเนี่ยมันคือ หนึ่งพัน หุ้นต่อ หนึ่ง สัญญาหนึ่งเราแค่แค่เปิดแค่ หนึ่ง สัญญาเท่านั้น ซื้อ หนึ่ง สัญญาใช่ไหมนะครับ เราก็ได้ละหุ้น Advance หนึ่งพัน หุ้นอ่านะครับ โดยลงเงินแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ซึ่ง leverage เนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งต่อยี่สิบสาม เท่า โดยประมาณนะครับ จากเดิมเราเราต้องใช้เงินถึง สองแสนแปด ถ้าใช้บัญชี margin เหลือ แสนสี่ แต่ถ้าไปเล่น Single Stock Future เนี่ย เหลือแค่ หมื่นสอง พัน อ่า อย่างเงี้ย มันก็ทำให้ เอ่อ เราสามารถเทรดได้ เราใช้เงินที่น้อยลง แล้วเทรดได้มากขึ้น อืม อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการช่วยให้เราสามารถ เอ่อ มีเทียบเท่ากับนะครับ การเทรดเทียบเท่ากับมูลค่าพอร์ตที่ใหญ่ได้นะครับ โดยการใช้บัญชี Margin หรือว่าการใช้ leverage ในการลงทุนนะครับ แต่ว่าก็สิ่งสำคัญนะครับ สิ่งสำคัญคือมันมันเพิ่มความเสี่ยงใช่ไหม ความเสี่ยงมันมันเพิ่มขึ้น ดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่จะใช้บัญชี Margin หรือว่าใช้ leverage เนี่ยต้องเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพแล้วนะ ต้องมีการควบคุมความเสี่ยงที่ดี มีกลยุทธ์ที่ใช้ได้ในการเทรดนะครับ นะฮะ อันเนี้ยมันมันดาบสองคม มันดาบสองคม นะครับ คือมันมีดีแล้วก็มันมีไม่ดี ดังนั้นเนี่ย ถ้าใช้ในทางที่ดีเนี่ยมันดีเลย แต่ถ้าใช้ผิดวิธีเนี่ย มันทำร้ายได้เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยก็อันนี้ก็เป็น ตัวช่วยในการ ทำให้พอร์ตเรา สามารถ ใหญ่ขึ้นได้นั่นเองนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนไม่มากก็น้อย ก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ ช่วยกดไลค์กด subscribe กันหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Lucid Trader ของเราด้วย คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ